สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใส่หมอกให้กับภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Photoshop cs6 นะครับ ผมก็จะแนะนำภาพนี้นะครับ ก็ให้เราเปิดภาพขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตัวเดิม ครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเปิดภาพแล้วเนี่ยเรามาที่ตัวตัวนี้นะ Create New Fill นะครับ ตัวเนี้ยตัวกลมๆเนี่ยนะครับ มาที่ตัว solid color นะครับ หรือว่า solid color ก็ได้ครับ มาที่เลือกที่ตัวขาวนะครับ เลือกที่พื้นขาวเสร็จแล้วก็โอเค จะได้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เรามาคลิกตัวนี้ ครับ ตัวนี้นะ มาที่ตัว gradient gradient tool นะครับ ผมจะใช้ตัวตัวนี้ฮะ black and white นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็โอเค จากนั้นให้เราทำการชิปนะ ชิปค้างไว้แล้วก็ ลากจากล่างขึ้นบนนะครับ เพื่อ ทำมุมของหมอกนะครับ ก็นะครับ ทำมุมของหมอก เมื่อเราได้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเพิ่มนะเพิ่ม layer ตัวหนึ่ง ครับครับในเสร็จแล้วก็ ตัวนี้เราก็จะมาที่ตัวฟิลเตอร์ มา render นะครับ render แล้วก็ particle ครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ ใครจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ Lighten Screen หรือว่า over overlay หรือว่า soft light นะครับ ผมเลือกจะ ใช้ overlay จะได้ภาพประมาณนี้ครับ จากนั้นให้เราทำการ Ctrl T นะครับ Ctrl T ครับวันนี้ก็กดชิปไว้นะครับ ให้ดึง ดึงภาพดึงภาพหมอกนี้ออกไป ให้กว้างๆครับให้กว้างๆไว้ก่อน ครับ เสร็จแล้วก็ ให้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา สัก หนึ่งในสามของภาพก็ได้นะครับหนึ่งในสามหรือว่าหนึ่งในหนึ่งในสี่ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะใช้ ครับเสร็จแล้วก็ enter นะครับ อ่าอันนี้ถ้ามาที่ตัว เครื่องมือนะ eraser นะ eraser tool นะครับ eraser tool ทำการ ลบ ก็ผมจะใช้ตัว opacity ประมาณเนี้ย ประมาณสี่สิบเก้าก่อนนะครับ ปาดไปครั้งหนึ่ง ปาดไปครั้งหนึ่งมาเสร็จแล้วก็ ลดลงมาหน่อยนึงครับ ให้เหลือประมาณสัก ยี่สิบฝาได้นะแล้วก็ปาดไปครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็ปาดแต่งไปนะ ครับ คือเราไม่ต้องปาดเป็นอ่าเป็นพิธีอะไรมากนะคือปาดให้มัน พอใช้ได้ไปก่อนนะครับวันนี้ จากนั้นนะครับให้เรา ให้เราเพิ่มนะ เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา เออเดี๋ยวตัวเนี้ย ให้เราเอา layer เนี่ยออกไปก่อนแล้วก็เสร็จแล้วนะให้เรา Ctrl J นะครับ Ctrl J ครับตัวนี้ ครับ เสร็จแล้วให้เราปิดข้างบนนะฮะมาเปิดข้างล่างไว้ อันนี้ให้เราแต่ง แต่งประมาณว่าจางๆเก็บสักครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปใช้ อ่า ครับตอนนี้ก็ให้เราเปิดตัวบนนะครับ ตัวบน เสร็จแล้วก็ มาคลิกที่ตัวบนนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับ Ctrl T ครั้งหนึ่ง อันนี้ให้เราดันดันตัวนี้ขึ้นไป ครับ เสร็จแล้วก็ Enter นะครับ ทำตัว Eraser นี่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมจะขยายใหญ่ขึ้น ผมจะใช้ตัวประมาณ ประมาณครึ่งนึงอะประมาณห้าสิบ ครับ ปาดเลย ปาดเลย เสร็จแล้วก็มาที่ตัว move tool นี่นะครับ ปรับให้ได้ ตามที่เราต้องการนะหมอกนะครับ มันจะประมาณนี้ มาที่ตัว opacity นะครับ ปรับความจางออกไป เสร็จแล้วก็ ใช้ eraser นี่แต่งหน่อยนะก็ ให้ลดลงมาให้เหลือประมาณสักสามสิบกว่านะครับ ปาดแต่งอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ไปที่ตัวเครื่องมือ move tool นะครับ ทำการ ครับเสร็จแล้วก็ มาเพิ่ม opacity นี้นิดนึง ก็ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การทำการสร้างหมอกให้ภาพนะก็ ถ้าใครต้องการให้มันจางกว่านี้ก็ปรับ opacity ลงมานะครับ แล้วก็ดูว่าเราพอใจแค่ไหน ครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ผมก็ นำการสร้างหมอกให้กับภาพมาฝากกันแค่นี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ